สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ INSIDE กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อี พี สาม เลยนะครับ ขึ้นมาบนบกแล้ว อ้าว ยังไงก็สนุกไปพร้อมกันนะครับ Have fun together let's go เหมือนเราจะเข้ามาอะไรเนี่ย โรงงานยักษ์เหรอครับ มันเป็นกำแพงปูนคอนกรีต ขนาดมหึมา ดันเข้าไป ฮึบ เอ้ย เอ้ย ผมละ ตกใจสาว อันนั้นแสงอะไรล่ะครับ หืม เหมือนมีแสงอะไร มันเป็นจุดขาวๆอยู่นะครับ เมื่อกี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์ไปต่อนะครับ เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ ถ้าเรากดตรงนี้ มันทำอะไรได้ อ๋อ อ๋อ ต้องเอาคนมาใส่ แล้วจะไปเกณฑ์คนมาจากไหน ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมครับ เสียงเหมือนระเบิดอะ ตึมนี่คืออะไร นี้มีบันไดให้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูก่อน ทำไมคนเต็มเลย โย่ สวัสดี เหมือนมีตัวควบคุมอยู่ด้านบนนะครับ เราหาวิธีไปก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> ผมจะเจอไอ้นั่นอีกไหมเนี่ย ลองดู ฮึบ แล้วไงต่อ อย่าบอกดำอีก อืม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  อ่า ตรงนี้มีที่ปีนนะครับ โอเค โหนได้ ขออีกสักรอบแล้วกัน โหนไปเอ้ย <laughs> ไม่นับครับไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ <laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเอาชัวร์ไปเลยสามรอบไป โอเค มีกล้องส่องนะครับ เหมือนมีแสงลอดเข้ามา กล้องแผ่นไม้ เสียงน้ำอ๋อนี่ไง ทางที่เราจะขึ้นมาทางนี้ได้ เอา เฮ้ยเขาตามเราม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 า ตามมาเลยตามมาเลย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนในตัวนั้นอยู่อ่ะเอาอันนี้ขึ้นก่อน โอเค ถ้าอยู่ข้างบนเขาตามมาไหม เอ้ยมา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  นี่ไง รอก่อนรอก่อนรอก่อน ขึ้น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 ไม่ต้องแย่งกันอ้าวชิดในครับชิดใน ชิดในเลย เฮ้ยจับทำไมเนี่ย <laughs> โดดหนี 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 <laughs> ฝั่งนี้มีอะไรไหมครับ เช็คก่อน มีเชือก มีช่องด้านบน มีหมายเลขสอง อ่ะดึงหมายเลขสอง ให้เรา อ่าระวังนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค แล้วก็บูทหน่อยครับบูทผมหน่อยพี่ โอเค เดี๋ยวนะ ข้างบนเนาะ อ้าว ดันมาดันมา โอเค ตรงนี้จะเจออะไรไหมเนี่ย เนาะตรงนี้ปีนได้นะครับ ออกมาข้างนอก ออกมาทำไม ข้างบนมีเหมือนแคปซูลมนุษย์อยู่ ไม้เหรอ เฮ้ย ตัวดึงได้ โอ้ยไม่ถึง อ๋อ รู้ละ ดึงก่อน ถ้าผมเข้าใจ ไม่ผิดอะนะ วาง โอเค แล้วก็ดึง โดด โอ้ อ่ะ เข้าตี้อีกสามคน มา ตามมา เร็ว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  เหมือนในตัวที่เราควบคุมใส่หัวอยู่นี่มันเหมือนจะบังคับคนได้นะครับ โอเค หมวกยูริแล้วกันฮะ <laughs> ยังไงเอ่ย มา ตามมา มาเร็ว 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 <laughs> กระโดดยึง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  <laughs> ชั้นสองเหรอ ชั้นสองนี่มีอะไรไหมฮะ เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อน อันนี้คือ ทางที่เรามา เมื่อกี้ผมสังเกตนะครับว่ามันมีกรงอยู่หรือเปล่า ลองไปดูก่อน เหมือนมันจะมีกรงอยู่นะครับ นี่ไง อ๋อ เอาคนมาช่วยกันดันขึ้นนะครับ แล้วตีเพิ่มไหมเนี่ย อีกกี่คน นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มี มีคนอยู่ในรางนั่น <laughs> สมาชิกปาร์ตี้นี่ก็ไม่ลงมานะครับ อ่า บูท บูทผมหน่อย บูทผมหน่อย โอ้ย บอกให้บูท จะปล่อยให้ผมโดดทำไมเนี่ย จับผมหน่อย จับผมหน่อย อ่า ไม่จับอีกแล้ว ไม่จับอีกแล้ว เอาดีๆทีพี่เอาดีๆเออนั่นแหละ พิเซลง่ายๆนะครับ เอาลงไป แล้วก็ โอ้แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย <laughs> ง่าย ง่ายง่ายคือ ง่ายๆแปลว่า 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 นี่ไงล่ะโอ้โห เอ้ย เออ เอ้ยหล่นมาดิสี่คน มา ตามผมมาตามผมมา เอ้ย คนเยอะเว้ยคนเยอะเว้ย เจออะไรก็ไม่กลัวตอนนี้มาเลย น้องมงน้องหมามาเหอะมาเหอะ เจอได้อะ ตอนนี้เจอไม่ได้อย่างเดียวเจอปืนนะฮะ ล่วงหมด อืม กระโดดยิงๆเลยเว้ย หนึ่ง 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 ฝั่งขวานี่มีอะไร อ๋อฝั่งขวาเดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อนข้างบนจะมีอะไร อันนี้คือ อ่า สมาชิกปาร์ตี้ ยังไงครับดันลงไป อ๋อ เดี๋ยวลงไปรับนะครับรอก่อนนะฮะ ลองมาดูฝั่งขวาก่อนฝั่งขวามีอะไร บูทผมหน่อย เออ อ๋อมีศพ ได้ยินไหมครับเหมือน ใครยิงปืนใหญ่ นะครับ เสียงแบบตุ่มตุ่มตุ่มมากเลย หย่อนศพลงไป มาตามมา เดี๋ยวไปรับไอ้กล่องอันนั้นก่อนนะครับ ชั้นนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ชั้นสามก็ชั้นสองนะครับ ดูก่อนไปดูก่อน ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่แน่เลย รอหรือยังไง หรือผมพลาดอะไรไป หรือผมพลาดอะไรไปไปดูก่อน ดึงนะครับ โอเค กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมา อันนี้เหมือนจะเป็นชั้นสองนะครับ อ๋อ งั้นถูกละเราต้องไปที่ ชั้นสอง เราต้องไปหาสมาชิกของเราก่อน ชิดในครับ อย่าแอบตดนะครับ <laughs> ดึบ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 กล่องที่เราผลักมาตะกี้ มันน่านี่ไง ตื่นตื่นตื่นได้เวลาทำงานแล้วตื่น มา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  ตามมา กี่คนแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง พอแล้วมั้ง สิบเก้าคนแล้วมั้งนะ สิบเก้าสิบแปด นี่ไง นี่ไงอ้าวเข้าที่ หนึ่งนี่ไงอีกคนนึง เสียงก็บิ้วเหลือเกินนะครับ นี่ไงนี่ไง ไอเสียงที่ผมบอกอะครับ เนี่ยไอเสียงที่ผมบอกอะ อ้าว หมวกหลุด มันบิ้วเหลือเกินอะเสียงอะ โอ้โห ตัวแตกแล้วเนี่ย กะจังหวะดีๆแล้วก็อย่าโลภ ไป วิ่ง วิ่งไปหลบตรงนั้น หลบ ตรงนั้นมีที่กั้นขึ้น เร็วๆ โอเค เสียว ได้อยู่ ขออีกรอบนึง ไป อึ๊บ เร็วๆเร็วๆโอเค อ๋อ อันนี้ ตัวหยุดโอเค โอ้ไม่ทัน ขออีกรอบขออีกรอบ โดดไปเลยมันจะได้บังเราพอดี โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยวรอรอรอไอ้นี่กัน ต่ำโอเค ฟาดผมหน่อย ฝากหน่อย เออ แตกหนึ่ง เรียบร้อย หกตัวแล้วนะครับ หกตัวแล้วนะครับ กะกะจังหวะดีๆ อืม ได้อยู่ โอเค มา บังสวย อีกนิดเดียวนิดเดียว เนี่ยเราต้องไปตรงนั้นพอดีนะครับ ด้านล่างอะครับ ต่ำโอเค ถ้าเราไปพอดีเราจะไม่ตาย สวยงาม เฮ้ยเฮ้ย โอเค เสียงก็บิ้วมากเลยนะครับเสียงเกมนะ สวยงามครับเยี่ยม อันนี้คือ กด ลากเบอร์สอง เล่นไปกั้นหายใจไป ตรงนี้รางขาดนะครับ กะดีๆ ไป เร็ว เร็วกว่านี้ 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 เอ้ย โอเคอ่ะ สิ้นสุดรางนะครับ สังเกต เคคันโยก ค้างข้างบน ลงข้างล่าง น่าจะรอดอยู่ กัน กันผม โอเค เออ แตก แตกจริงๆ <laughs> อย่าโลภดิ อย่าโลภดิ เออ ก็มาดิ เออ เร็วกว่านี้ โอเค ผ่านแล้วเว้ย เออ ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วเว้ย ดนตรีบิ้วมากเลย <laughs> ให้ลงลิฟต์เหรอ เมื่อกี้กั้นหายใจ เอ้ย ไอแรงระเบิดเมื่อกี้ ขาดแน่ๆ เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตกน้ำ อากาศจะไม่มี เออ เกือบตาย <laughs> อันนี้น่าจะดีขึ้น No comment เลย <laughs> มันชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย อันนี้ อ๋อ ไต่เชือก แล้วก็ให้มันพอดี โดด สวยงาม เบอร์สาม เจอน้ำทีไรก็เสียวเสียว เสียวไอ้ตัวประหลาดตัวนั้นนะครับ โอเค สวยงาม อันนี้คือ อะไร มีแผ่น อันนี้ดึงขึ้น อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รอด้วย เอื้อ ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วกดนี้ก่อน แล้วกดนี้ตาม มันถูกซะที่ไหนหรอ แหม ต้องกดอันขวาก่อนนะครับ อันขวาก่อน เพราะเราจะ ให้นั้นอยู่ข้างบน โอเค มา สวยงาม กอง ปั๊บ เฮ้ย เขาโดนอะไรอะครับ โดนทดลองเหรอ เขาเป็น มนุษย์ทดลอง เหมือนหมายเลขสิบแปดป่ะครับ ในดราก้อนบอล <laughs> โรงงาน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหายใจกัน โอเค ไป อย่าหลุดมานะ ฮึบ เฮ้ย หลุดมาแล้ว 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 ไต่ไต่ขึ้น นี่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  โอ้ย อ้าว ขึ้นไม่ได้ด้วย เวรกรรม โหนต่อละ เดี๋ยวบอกได้ว่ายน้ำหนีแล้วมันจะทันได้ยังไงแล้ว เอ้ย เอ้ย แตกหนึ่ง เยี่ยมจริงๆ <laughs> ดูท่าน้อง <laughs> เซ็งเลย อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวผมขอตัด part ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ <laughs> เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>